Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์ใหม่ รวบรวมเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏอยู่ในบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ โดยอาจารย์อิเคดะ ทำให้เราได้เรียนรู้เข้าใจและประทับใจไปกับเนื้อหาอันทรงคุณค่าของบทความนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์ใหม่ episode ที่ 29 การก่อตั้ง SGI ผม นายสิทธิศักดิ์เอี่ยมบวรลาภรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ สมาคมโซคาสากลหรือ SGI ได้ถูกก่อตั้งขึ้นในวันที่ 26 มกราคม ปี 1975 ที่เกาะกวม ซึ่งเป็นเกาะที่สวยงามอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ไม้เขตร้อนชื้นอันเขียวชอุ่ม และดอกไม้พื้นเมืองงามแปลกตาลอยอยู่ในทะเลปะการังสีคราม อาจารย์อิเคดะเดินทางจากฮาวายถึงเกาะกวมก่อนวันงาน2 วัน ช่วงเย็นของวันที่ 25 มกราคม งานฉลองมิตรภาพได้ถูกจัดขึ้นที่หาดไรซัน ซึ่งตั้งชื่อตามวีรบุรุษของประเทศฟิลิปปินส์โฮเซไรซัน และตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะ อาจารย์อิเคดะได้รับมอบชุดชามอโร พื้นเมืองดั้งเดิมจากคุณริคาโดเจบอดันโล ผู้ว่าการเกาะกวมในขณะนั้น พื้นที่ใกล้ชายหาดที่เงียบสงบในปัจจุบัน ครั้งหนึ่ง เคยเป็นฉากของการสู้รบนองเลือดกันระหว่างกองทัพญี่ปุ่นกับอเมริกัน หลังการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ กองทัพญี่ปุ่นก็เข้ายึดเกาะกวมในทันที ทว่าการสู้รบอันดุเดือดตลอด3 สัปดาห์ ในปลายเดือนกรกฎาคมปี 1944 กองทัพสหรัฐก็ได้ยึดเกาะนี้กลับคืนมา ฝ่ายสหรัฐสูญเสียทหารไป 1,400 นาย ขณะที่ญี่ปุ่นสูญเสีย 20,000 นาย ในการสู้รบครั้งนั้น ผู้คนที่อาศัยอยู่บนเกาะจำนวนมากมายต้องล้มตายและทุกข์ทรมานแสนสาหัส เศษซากของสงคราม เช่น ปืนใหญ่ของญี่ปุ่น ยังคงกระจัดกระจายอยู่ทั่วเกาะจนถึงทุกวันนี้ จากสงครามสู่สันติภาพ จากความเกลียดชังสู่มิตรภาพ จากความขัดแย้งสู่ความปรองดอง เกาะกวมถูกเลือกเนื่องจากเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการออกเดินทางครั้งใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมนุษย์ คุณบอดันโล ผู้ว่าการเกาะกวมประกาศให้วันที่ 26 มกราคม ปี 1975 เป็นวันสันติภาพโลก และการประชุมสันติภาพโลกครั้งแรกก็ได้ถูกจัดขึ้นในวันนี้ ถือเป็นการประชุมที่เปิดฉากแรกของ SGI ณ อาคารศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศแห่งกวม ก่อนการประชุมจะเริ่มขึ้น อาจารย์อิเคดะถูกขอให้ลงนามในสมุดทะเบียนการประชุมเล่มใหญ่ในหน้าแรก ท่านเขียนชื่อของท่าน ส่วนในช่องสำหรับระบุสัญชาติท่านเขียนว่าโลก อาจารย์อิเคดะคิดถึงวิสัยทัศน์ของอาจารย์โทดะในเรื่องพลเมืองโลกขณะที่เขียนเช่นนั้น เป็นการแสดงถึงความรู้สึกอย่างสัตย์ซื่อของท่านที่ตัดสินใจแล้วว่าจะมอบชีวิตของตัวเองเพื่อสมาชิกทั่วโลก การเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลกคือเป้าหมายที่พระนิชิเรนไดโชนินมอบหมายให้พวกเรา สมาชิก SGI ในฐานะลูกศิษย์ทำให้สำเร็จ เป็นการต่อสู้เพื่อสันติภาพโลก เพื่อความสุขของมวลมนุษยชาติ เพื่อความยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สมาชิกผู้เป็นวีรชนแห่งภาระหน้าที่อันสูงส่งที่ได้มาชุมนุมกันในวันที่ 26 มกราคม ปี 1975 เป็นตัวแทนจาก 51 ประเทศ ณ วันนี้ด้วยความกล้าหาญและความภาคเพียรแห่งความเมตตากรุณาของสมาชิกรุ่นบุกเบิก ที่ได้ทุ่มเทตัวของพวกเขาเอง ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นและยืนหยัดอย่างมั่นคง ทำให้ปัจจุบันมีสมาชิก SGI อยู่ 192 ประเทศและเขตการปกครองทั่วโลก แท้จริงแล้ว โลกคือเวทีของพวกเราสมาชิก SGI นี่คือความสำเร็จที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งจะส่องแสงโชติช่วงตลอดนิจนิรันดร์ในประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนา ในวันนั้น วันที่ 26 มกราคม ปี 1975 อาจารย์อิเคดะพูดกับสมาชิกทั้งหลายที่อยู่ที่นั่นว่า ดวงอาทิตย์แห่งพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินได้เริ่มปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าแล้ว แทนที่จะพยายามแสวงหาคำสรรเสริญและความรุ่งโรจน์ของตัวเอง ผมหวังว่า ท่านทั้งหลายจะอุทิศทั้งชีวิตของท่านในการหว่านเมล็ดแห่งธรรมอัศจรรย์ เพื่อสันติภาพตลอดทั่วทั้งโลก ผมก็จะทำเช่นเดียวกัน ณ วันนี้ ดวงอาทิตย์ของ SGI กำลังทอแสงเจิดจ้าอยู่บนท้องฟ้าของศตวรรษใหม่ เสียงที่เรียกหาแสงพุทธธรรมแห่งมนุษยนิยมจากทั่วโลกกำลังดังขึ้นเรื่อยๆ ขอให้พวกเราสมาชิก SGI ผู้เป็นที่รักยิ่งของอาจารย์อิเคดะ มาร่วมเดินทางแห่งความกล้าหาญและความหวังไปด้วยกัน แล้วพบกับ Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์ใหม่ได้ในตอนต่อไป สวัสดีครับ